มาฟังสรุปนิยายเสียงตำนานเทพกู้จักรวาล ตอนที่ ห้าสิบห้า เพลงกระบี่อันดับหนึ่งในแดนดินข้าคือผู้นำถงสายฝนของลัทธิศักดิ์สิทธิ์เราและผู้คนก็เรียกข้าว่าอาจารย์น้อยเรียกฝนแล้วเจ้าเก่งเรื่องเวทมนต์ไหมล่ะฉินมู่ก้าวเข้าไปในห้องถัดไปในนะนะมีหญิงสาวยืนอยู่บนใบหน้าของนางมีรอยสักแปลกประหลาดและบนศีรษะนางมีเครื่องประดับหัวทำจากขนนกในมือนางมีไม้เท้าทำจากหางสัตว์ป่าที่เขาไม่รู้จักซึ่งมีข้ออต่อ ยี่สิบสี่ ข้อต่อสอดคล้องกับ ยี่สิบสี่ ภูมิอากาศ นางกล่าวพร้อมรอยยิ้มเราจะแข่งขันใช้เวทมนต์กันในห้องนี้ฉินมู่ส่ายศีรษะข้าไม่รู้เวทมนต์อะไรเลยผู้ฝึกยุทธระดับทานกวิญญาณก็เรียนรู้เวทมนต์ได้ด้วยหรือหญิงผู้นั้นตอบทำไมจะไม่หลับปราณชีวิตนั่นแหละคือพลังเวทมนต์และเจ้าสามารถร่ายมนต์เมื่อเจ้าเรียนรู้เวทใดๆฮูหยินลัทธิเราเป็นจอมขมังเวทของลัทธิเรานางไม่ได้สอนเจ้าบ้างเลยหรือเมื่อข้ายังอยู่ขั้นทานกวิญญาณข้าก็ออกท่องเที่ยวไปทั่วยุทธภพเพื่อเรียกฝนฟ้าให้กับคนธรรมดาสามัญเมื่อใดก็ตามที่เจอภัยแล้งผู้คนเหล่านั้นก็จะเชื้อเชิญข้าให้ไปช่วย ดังนั้นพวกเขาเรียกข้าว่าแม่มดแต่อย่างไรก็ตามเมื่ออพลังวัดของข้าแข็งแกร่งขึ้นและชื่อเสียงข้าเลื่องลือไปไกลพวกเขาก็เรียกข้าว่าอาจารย์น้อยเรียกฝนแทนข้าเป็นหนี้บุญคุณนะเจ้าวลัทที่ไว้วางใจและมอบหมายถงสายฝนให้ข้าดูแลแต่ถึงอย่างไรความสามารถข้าก็ยังต่ำต้อยกว่าฮูหยินลัทธิในตอนนั้นเป็นนางที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นธิดาเทพมิใช่ข้า ฉินมู่ถามด้วยความฉงนถ้าข้าจะสู้ด้วยเวทมนต์จะต้องทำอย่างไรหัวหน้าถงสายฝนกุมขมับตนเองแล้วถอนหายใจทำไมเจ้าถึงไม่รู้อะไรเลยเนี่ยความขัดแย้งของสามนักเวทมนต์กับสามนักวิชาบูมีมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลแต่ก่อนนี้ผู้คนที่ฝึกเวทมนต์กับผู้คนที่ฝึกวิชาบูต่างเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันทั้งสองแนวทางสามนักต่างชี้กันว่าอีกฝ่ายคือพวกนอกรีตและหมายจะกวาดล้างอีกฝ่ายให้เหี้ยนเตียนตอนนี้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบได้ก็จริง แต่ถ้าเจ้าวิ่งโร่เข้าไปหาผู้ฝึกวิชาเทวะแล้วบอกว่าเจ้าฝึกวิชาบู เจ้าต้องโดนสับเป็นลูกเต๋าในทันทีแน่พลังการต่อสู้ของจอมเวทนั้นสูงส่งเหนือเจ้าจะจินตนาการฉินมู่ถามต่อแล้ววิชาคุมกระบี่นับว่าเป็นเวทมนต์ด้วยไหมไม่หรอกไม่นับหัวหน้าธงสายฝนสายหน้าในอดีตวิชาคุมกระบี่บินถูกนับเป็นวิชาสายบูแต่พวกเขาอวดอ้างว่าแนวทางของพวกเขาเป็นมรรคาที่เที่ยงแท้ส่วนผู้คนที่ฝึกเวทมนต์และวิชาบูล้วนแต่เดินทางผิด ดังนั้นพวกมันจึงต้องตายนี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมราชครูสันตินิรันดร์จึงจัดการชุมนุมยุทธจักรเพื่อท้าทายยอดยุทธสายวิชาบูทั้งหมดในแดนดินแล้วทำลายพลังฝีมือแขนขาผู้พ่ายแพ้ซาฮูหยินลัทธิไม่ได้เล่าเรื่องพวกนี้ให้เจ้าฟังเลยหรือฉินมู่ขมวดคิ้วทำไมพวกเขาต้องเอาแต่สู้กันตลอดด้วยไม่ใช่ว่าวิชาบูวิชากระบี่และวิชาเวทมนต์ก็ล้วนแต่เป็นวิชาเทวะ มิใช่หรือมันจะไม่ดีกว่าหรืออย่างไรถ้าจะรวบรวมเอาจุดเด่นของทุกอย่างเข้ามาไว้ด้วยกันหัวหน้าธงสายฝนไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำให้พละกำลังผู้คนมีจำกัดใครละจะมีเวลาฝึกปรือวิชาทั้งสามแนวทางถึงขั้นลึกซึ้งผู้คนมากมายอุทิศเวลาและสติปัญญาทั้งหมดในการคร่ำเคร่งศึกษาแนวทางใดแนวทางหนึ่งอย่างจริงจังแต่ก็ยังยากที่จะไปถึงจุดสูงสุดและในเมื่อพวกนอฝึกปรือสิ่งที่แตกต่างกันการแข่งแย่งชิงดีว่าใครดีกว่าใครย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้อันนำไปสู่การที่พวกเขามิอาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันฉินมู่ฟังแล้วก็ครึ้มใจ ร้องถามพี่สาวงั้นแสดงเวทมนต์ให้ข้าดูทีข้าไม่เคยเห็นเวทมนต์มาก่อน หัวหน้าธงสายฝนยกมือขาวบอบบางของนางขึ้นมาและคว่ำนิ้วทั้งห้าลงสู่พื้นด้อวยการฟูฟ่องขึ้นและสั่นสะเทือนหมอกขาวก็เริ่มก่อตัวขึ้นในห้องควบแน่นเป็นเมฆและปล่อยหยาดฝนลงมาฉินมู่สังเกตสังกาอย่างใกล้ชิดและพบว่าเมื่อหยาดฝนร่วงและงอสู่พื้นมันก็ลอยกลับขึ้นไปที่ข้างกำแพงสร้างวงโคจรไม่รู้จบหัวหน้าธงสายฝนโบกมือของนางวูบและหยาดฝนก็กลายเป็นเส้นสายราวกับเส้นขิมเส้นพินนางใช้นิ้วทั้งสิบดีดลงไปบนเส้นเหล่านั้นสร้างเสียงดนตรีก็ งอสะท้อนขึ้นมาในห้องและเมื่อดนตรีเริ่มบรรเลงสายฝนพลันเปลี่ยนรูปก่อตัวเป็นมังกรไร้เขาพุ่งวับเข้าใส่ฉินมู่ ฉินมือยื่นมือออกไปคว้าจับคอเจ็ดนิ้วของมังกรไร้เขาอันก่อจากน้ำนั้นบีบขยี้มันให้แตกกระจายเป็นเศษน้ำหัวหน้าถงสายฝนตระหนกตกใจนางรีบรัวนิ้วกับสายพินฝนอย่างเร่งร้อนเปลี่ยนหยาดฝนให้กลายเป็นอาวุธแหลมคมอันพุ่งโจมตีใส่ฉินมู่อย่างบ้าคลั่งจากทุกทิศทางอุณหภูมิในห้องพลันลดต่ำอย่างรวดเร็วจนแช่เม็ดฝนให้กลายเป็นน้ำแข็งทำให้อาวุธแหลมคมเหล่านั้นยิ่งไร้กาจซ่อนเล่ห์ด้วยปลายนิ้วทั้งสิบที่ดีดสะบัดอย่างต่อเนื่องฉินมู่ทำลายอาวุธที่พุ่งเข้าใส่เขาจากรอบทิศนั้นที่แท้เวทมนต์ก็เป็นแบบนี้พี่สาว แล้วกระบวนท่านี้เรียกว่าเวทมนต์ไหมมือของเขาพลันสันดาบติดไฟเพลิงและด้วยมือต่างมีดเขาสะบัดมีดไฟของตนอย่างต่อเนื่องรวดเร็วและซัดเอาหัวหน้าถงสายฝนกระเด็นออกไป นางร่วงหล่นลงตรงที่ลานบ้านกรีดร้องด้วยเสียงที่ทั้งตระหนกทั้งโมโหเจ้าคือพวกนอกรีตจากสำนักวิชาบูกล้าดียังไงถึงกับใช้วิชาบูเลียนแบบเวทมนต์เมื่อก้าวเข้าไปในห้องถัดไปเขาก็พบกับชายร่างบึกบึนที่มีหนวดเคราขึ้นเป็นตอตอและนั่งบนม้านั่งเตี้ยชายผู้นั้นกล่าวเจ้าถือถุงกระบี่มาด้วย ดังนั้นเจ้าก็น่าจะรู้เพลงกระบี่วันนี้เราจะประลองวิชากระบี่กันฉินมู่ส่ายศีรษะข้าไม่เคยเรียนเพลงกระบี่มาก่อน หัวหน้าธงกระบี่เงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจหากว่าเจ้าไม่เคยเรียนเพลงกระบี่ไฉนถึงหอบหิ้วถุงกระบี่ฮูหยินลัทธิไม่เคยสอนเพลงกระบี่ให้เจ้าบ้างหรืออย่างไรฉินมู่ส่ายหน้าอีกครั้งและตอบท่านยายกล่าวว่าในหมู่บ้านนี้มีคนผู้หนึ่งที่มีเพลงกระบี่อันดับหนึ่งในแดนดิน ดังนั้นนางจึงไม่สอน เพลงกระบี่ลัทธิมารฟ้าให้ด้วยเกรงว่าจะทำให้คนผู้นั้นไม่ยอมสอนเพลงกระบี่ให้ข้าในอนาคตเพลงกระบี่อันดับหนึ่งในแดนดินหัวหน้าถงกระบี่เบิ่งตาจ้องด้วยดวงตาปนโตราวกระดิ่งสายตาคมกล้าเขาเหมือนกับรังสีกระบี่สองเส้นที่เสียดแทงเข้าไปในหัวใจฉินมู่เขาแค่นหัวเราะเย็นชาใครมันกล้าคุยโวโอหังขนาดนี้ ไปเรียนเพลงกระบี่สักกระบวนท่าจากคนผู้นั้นมาสิข้าอยากเห็นนักว่าเพลงกระบี่อันดับหนึ่งในแดนดินจะมีน้ำยาแค่ไหนกันเชียวเมื่อเทียบกับของลัทธิศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา ฉินมู่กระพริบตาปริท่าทางใสซื่อแล้วกล่าวข้ายังเรียนวิชาอื่นๆนะอย่างฟ้าคำรามแปดจู่โจมขาเทวะขโมยสวรรค์เพลงมีดเชือดหมูวิชาทวนวิชาผู้กันวิชาค้อนหัวหน้าถงกระบี่ลูบไล้กล่องกระบี่ของตนอย่างรักใคร่แล้วยืนกรานด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นข้าต้องการเห็นแค่เพลงกระบี่อันดับหนึ่งในแดนดินที่เหลือล้วนเหลวไหลไร้สาระ Qin Mu จึงได้แต่เดินออกมาจากห้องไม้นั้นอย่างช่วยไม่ได้เขากลับไปที่หมู่บ้านพิการชราอธิบายให้ท่านยายสีทราบว่าเกิดอะไรขึ้นยายเฒ่าสีหึ่มห้ามขุนเคืองถงกระบี่ดื้อด้านหัวแข็งไม่รู้จักยืดหยุ่นงั้นเจ้าก็เอาบ้างสิมู่เอ๋ก็ใช้มีดเจ้าหั่นมันเป็นชิ้นไปเลยฉินมู่พึมพำแบบนั้นก็แค่เอาชัยแต่ไร้ฝีมือน่าสิท่านยายซีจูงมือเขาไปที่ทางเข้าหมู่บ้านที่ประตูหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกับนักปรุงยายังคงนั่งชงชากันอยู่และปรมาจารย์ก็นั่งอยู่ด้วยพวกเขาทั้งสามกำลังละเลียดจิบชาผู้ใหญ่บ้านผู้นามถงกระบะ นี่ดื้อดึงจะให้มู่เอ๋อประลองกับเขาด้วยเพลงกระบี่ท่านยายซียิ้มแก้มปริทำไมท่านไม่สอนเขาสักสองสามอย่างละผู้ใหญ่บ้านขมวดคิ้วแล้วส่ายหน้าด้วยระยะเวลาสั้นแค่นี้ต่อให้ข้าชี้แนะก็คงยากจะเอาชัยคู่ต่อสู้ เพราะ พอถึงที่สุดแล้วใครจะรู้ว่าหัวหน้าถงกระบี่คร่ำครั่งกับการฝึกกระบี่มากี่ชั่วนาตาปีเขาคงมีความสำเร็จบรรลุของเขาเจ้าอยากให้ข้าสอนมู่เอสองสามอย่างแล้วให้เขาเอาชนะหัวหน้าถงกระบี่ได้ทันทีทันใดปีนขึ้นไปเก็บดาวลงมายังง่ายกว่าไหมต้องเป็นไปได้สิเพราะมู่เอครอบครองกายาเจ้าแดนดินนี่นาจริงไหมท่านยายซีกระพริบตาปริบอย่างใสซื่อ กายาเจ้าแดนดินหางตาผู้ใหญ่บ้านกระตุกรัวๆเขาเริ่มสามนึกเสียใจกับเรื่องโกหกคำโตที่เขาสร้างขึ้นเพราะเขานี่แหละที่เป็นคนยืนยันคำลวงว่ามู่เอ๋อครอบครององค์กายาเจ้าแดนดินฉินมู่สามารถปลุกทานวิญญาณของเขาขึ้นมาได้ก็นับว่าเกินความคาดหมายเขาไปแล้วแต่เขาก็รู้ดีว่าต่อให้เป็นปาฏิหาริย์มันก็มีขีดจำกัดการที่จะสอนให้ฉินมู่สามารถต่อสู้กับยอดฝีมือด้านกระบี่จากลัทธิมารฟ้าในระยะเวลาอันสั้นนั้นยากพอๆกับไปเด็ดดาวเด็ดเดือนท่านยายซีผลักหน้าที่สอนนี้ให้เขาและก็เพราะเป็นเขาจึงไม่อาจปฏิเสธนางได้ผู้ใหญ่ บ้านพึมพำกับตนเองอยู่ครู่หนึ่งก่อนกล่าวว่ามู่เอ๋อเจ้าท่องเคล็ดลับหัวใจหนึ่งยาอมตะที่เรียนมาจากกูลี่หนัวนอให้ข้าฟังหน่อยสิฉินมู่ท่องเคล็ดลับหัวใจหนึ่งยาอมตะหนึ่งรอบผู้ใหญ่บ้านฟังแล้วก็พยักหน้าด้วยความชื่นชมราชครูสันตินิรันดร์อุตสาห์สร้างงานชิ้นเอกนี้ขึ้นมาได้ด้วยการรวบรวมยอดฝีมือกระบี่จากทั่วล่ามาระดมสมองวิชาคุมกระบี่เคล็ดลับหัวใจหนึ่งยาอมตะมีความโดดเด่นเฉพาะตัวจริงๆปรมาจารย์ยาวเบื้องหน้าเขาก็ถอนใจด้วยความชื่นชมดุจเดียวกันราชครูสันตินิรันดร์เป็นอัจฉริยะที่ยากพบพาน ผู้ใหญ่บ้านกล่าวต่อคราวนี้บอกข้าว่ากูลี่หนวนอธิบายเคล็ดลับหัวใจหนึ่งยาอมตะให้เจ้าฟังอย่างไรฉินมู่บอกเล่าคำอธิบายของกูลี่หนวนคำตาคำผู้ใหญ่บ้านยิ้มหัวแล้วเงียบไปพักหนึ่งก่อนพูดออกมากูลี่หนวนเหมือนจะจงใจงำความรู้บางส่วนเขาชี้ข้อผิดพลาดในคำอธิบายนั้นและฉินมู่ก็รีบทดลองใช้ปราณคุมกระบี่ตามเคล็ดวิชาหลังแก้ไขข้อผิดพลาดเขารู้สึกมหัศจรรย์มากๆที่พบว่าการควบคุมกระบี่นั้นง่ายดายขึ้นและรวดเร็วขึ้นปรมาจารย์เยาตาเป็นประกายขึ้นมาเขายิ้มกล่าวกูลี่หนวนไม่ได้งำวิชาแต่เป็นเพราะ ว่าความเข้าใจของเขาจำกัดไม่ลึกล้ำเหมือนสหายเจ้าได้ยินมันเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ก็กระจ่างแจ้งแทงทะลุความลึกซึ้งของเคล็ดลับหัวใจหนึ่งยามตะขณะที่เขาฝึกมันมาทั้งปีชาติแต่ก็ยังเข้าใจผิดๆสหายกล่าวชมเกินไปผู้ใหญ่บ้านหันไปมองฉินมู่แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงข้าจะไม่สอนเพลงกระบี่เจ้าแต่จะสอนท่วงท่าการใช้กระบี่หนึ่งท่วงท่านั่นคือการแทงการแทงฉินมู่ชะงักการแทงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพียงแค่ใช้ปราณชีวิตบังคับกระบี่ให้แทงไปข้างหน้าหรอกหรือมีอะไรต้องเรียนด้วย ใช้กระบี่แทงนั้นมิได้เรียบง่ายอย่างที่เจ้านึกคิดแม้ว่าเจ้าจะไม่รู้เพลงกระบี่แต่ตราบเท่าที่เจ้าบรรลุความเชี่ยวชาญในท่วงท่าการแทงกระบี่ผู้ฝึกกระบี่ระดับทารกวิญญาณทั่วโลกล่าแทบจะไม่มีใครเอาชนะเจ้าได้อย่างแน่นอนผู้ใหญ่บ้านอธิบายต่อไปลองใช้กระบี่ธรรมดาใช้ปราณคุมกระบี่แล้วแทงเข้าไปในเสาที่หน้าร้านคนแล่เนื้อดูฉินมู่ใช้เคล็ดลับหัวใจหนึ่งยาอมตะและปราณชีวิตของเขาที่หนาเท่าท่อนแขนก็คว้าจับกระบี่ในถุงกระบี่ของเขาให้มันพุ่งเข้าไปใส่เสาหน้าร้านของคนแล่เนื้อฉึก ฉินมู่แทงกระบี่ทะลุเสาหน้าร้านคนแล่เนื้อจนปลายกระบี่โผล่ไปอีกด้านของเสาเด็กเลี้ยงวัวแห่งหมู่บ้านพิการชราจึงหันไปมองผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านชะงักงันเขารีบกระแอมไอแล้วกล่าวต่องั้นลองแทงหินก้อนนี้ปราณชีวิตของฉินมู่ดึงงกระบี่ออกจากเสาด้วยเสียงดังเคร้งกระบี่คมกล้าแทงทะลุก้อนหินภูเขาตรงหน้าผู้ใหญ่บ้านเด็กเลี้ยงวัวผู้นี้จึงหันไปมองด้วยสายตาไร้เดียงสายังผู้ใหญ่บ้านที่สีหน้าแข็งทื่อโดยสมบูรณ์แบบปรมาจารย์ยาวทั้งตระหนกทั้งขำในเวลาเดียวกันแต่เขาต้องกลั้นหัวเราะไว้เพื่อมิให้ดูไม่สุภาพ ข้าลืมไปว่าพลังวัดของเด็กผู้นี้หนาแน่นเข้มข้นอย่างไม่น่าเชื่อแม้เพลงกระบี่เขาจะเซ่อซ่าขนาดไหนแต่ด้วยกำลังของปราณชีวิตที่หนาแน่นขนาดนี้พลังการแทงของเขาก็เพิ่มพูนคูณเข้าไปหลายเท่าตัวผู้ใหญ่บ้านกลบความกระดากของเขาด้วยการกระแอมไออีกสองสามทีแล้วกล่าวต่อทีนี้ลองแทงมีดเชือดหมูของเจ้าให้ทะลุดูสิเสียงเคร้งดังขึ้นมาแต่ฉินมู่ไม่อาจแทงทะลุมีดเชือดหมูได้ในรอบนี้โชคยังดีที่เขาแทงไม่ทะลุไม่อย่างนั้นนะข้าก็ไม่รู้จะสอนเขาอย่างไรแล้วผู้ใหญ่บ้านลอบถอนใจโล่งอกและชี้แนะอย่างใจเย็นแล้วเจ้ หารู้สึกอย่างไรตอนที่เจ้าแทงกระบี่ออกไปฉินมู่ใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วนและทันใดนั้นตาเขาก็เป็นประกายข้ารู้สึกว่าปราณชีวิตข้ายังไม่แข็งแกร่งพอเมื่อข้าใช้ปราณคุมกระบี่บินปราณของข้าเหมือนค้างเต่องอคาอยู่ที่ปลายกระบี่มันเหมือนกับว่าข้ามีพละกำลังทั้งร่างแต่ข้าต้องใช้เส้นผมเส้นเดียวไปไล่ฟาดตีผู้คนเส้นได้ปราณชีวิตของข้ามันเล็กบางเกินไปเลยรองรับพละกำลังทั้งหมดไม่ได้ ตอนที่ห้าสิบหกแทงปรมาจารย์ยาวทำสีหน้าประหลาดปราณชีวิตของฉินมู่ซึ่งหนาเท่าท่อนแขนยังเรียกว่าเส้นได้ปราณชีวิตอยู่อีกหรือมีเส้นได้ปราณชีวิตที่หนาขนาดนี้ด้วยหรือมีเส้นได้ปราณชีวิตที่ทรงพลังขนาดนี้ด้วยหรือและมันคืออะไรกับคำพูดที่ว่าข้ารู้สึกว่าปราณชีวิตของข้ายังไม่แข็งแกร่งพออะไรนะ เขาเองก็ยังไม่เคยจะพบเห็นพลังวัดปราณชีวิตที่เข้มข้นขนาดนี้มาก่อนในขั้นทานกวิญญาณหนุ่มน้อยแห่งหมู่บ้านพิการชราสามารถใช้กระบี่แทงทะลุเสาไม้ที่หนาเท่าถังน้ำได้ในสวบเดียวเขายังแทงทะลุก้อนหินที่หนาสองวา ได้อีกด้วยพลังที่บรรจุไว้ในเส้นได้ปราณชีวิตของเขาเหนือล้ามือกระบี่ในขั้นทานกวิญญาณทั่วล่าตั้งไม่รู้กี่เท่าผู้ใหญ่บ้านอมยิ้มแล้วกล่าวแนะนำฉินมู่ถูกต้องแล้วเจ้ายังไม่บรรลุความเชี่ยวชาญในท่วงท่าที่พื้นฐานที่สุดในเพลงกระบี่ซึ่งก็คือการแทงจะเป็นอย่างไรล่ะถ้าเจ้าสามารถรวมรวบกำลังทั้งหมดเข้าไปในการแทงของเจ้าจะเป็นนออย่างไรล่ะหากว่าเจ้าสามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่เจ้ามีได้ฉินมู่ฟังแล้วยากจะเชื่อเขาส่ายศีรษะใช้ปราณคุมกระบี่บินใช้เส้นได้ปราณวิญญาณบังคับกระบี่แต่ว่าเส้นได้ปราณชีวะ ตินั้นอ่อนนิ่มเกินไปจริงๆนะมันจะใช้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดของข้าได้อย่างไร เป็นไปได้สิผู้ใหญ่บ้านกล่าวด้วยน้ำเสียงสบายๆคิดเสียว่ากระบี่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเจ้าเหมือนกับมือของเจ้าคราวนี้ลองยกมือของเจ้าขึ้นมาแล้วจินตนาการว่ากำลังถือกระบี่ไว้ในมือนิ้วชี้และนิ้วกลางแต่ที่ใบกระบี่แทงมือของเจ้าออกไปแล้วใบกระบี่ก็จะตามไปด้วยให้คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวข้า ฉินมู่กล่าวทวนอย่างงุนงงปราณชีวิตท่อนเท่าแขนของเขากวาดกุมกระบี่บินอีกครั้งคราวนี้ด้วยแขนขวาของเขากุมถืออากาศธาตุนิ้วโป้งแต่นิ้วนางขณะที่นิ้วกลางและนิ้วชี้ชี้ไปข้างหน้าเหมือนกับกำลังแตะใบกระบี่อยู่ฉินมู่ขยับมือแทงไปข้างหน้าและได้ยินเสียงหวีดหวือของกระบี่ปราณชีวิตเขานำพากระบี่พุ่งแทงไปทะลวงแหวกอากาศและปลดปล่อยเสียงหวีดแหดหวีดแหดหลาบ เขาทั้งประหลาดใจและดีใจเมื่อกี้ที่เขาใช้ปราณคุมกระบี่บินพลังที่บรรจุไว้ในกระบี่นับได้ว่าเกือบเทียบเท่ากับหนึ่งในสิบของพละกำลังทั้งหมดของเขาซึ่งนั่นทำให้เขารู้สึกว่าพลังของกระบี่นั้นร้ายกาจขึ้นหลายเท่าปรมาจารย์เยายิ้มแล้วกล่าวขึ้นมานี่เรียกว่าเคล็ดลับกุมกระบี่เป็นหนึ่งในเคล็ดลับแรกเริ่มสำหรับผู้ฝึกกระบี่เมื่อครู่ที่เจ้าแทงทะลุหินภูเขาไอ ได้โดยไม่ต้องใช้เคล็ดลับกระบี่ดูท่าว่าปราณชีวิตของเจ้าต้องหนาแน่นกว่าข้าในครั้งกระโน้น ผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้าแต่เท่านี้ก็ยังไม่พอแค่ใช้เคล็ดลับกุมกระบี่จะเอาชนะยอดฝีมือที่เดินบนมรรคากระบี่มาแล้วหลายสิบปีได้อย่างไรมู่เอ๋ปล่อยปราณชีวิตของเจ้าออกจากฝ่ามือแล้วลองแทงอีกครั้งฉินมู่ทำตามที่เขาบอกและม้วนพันปราณชีวิตของเขาจากฝ่ามือไปยังกระบี่บินเมื่อปลุกพลังปราณชีวิตตั้งท่าเหมาะดีเขาก็แทงไปข้างหน้าอีกครั้งวิว กระบี่ของเขาแทงฝ่าอากาศและสร้างลมหมุนรุนแรงที่มีเสียงหวีดหวือของกระบี่ภายในนั้นปรมาจารย์เยาหางตากระตุกเมื่อเขาพบว่าพลังในการแทงของฉินมู่เพิ่มขึ้นอย่างน้อยก็ นี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าเก่งกล้าสามารถที่ฉินมู่จะมีความรุดหน้าอย่างมหัศจรรย์เพียงได้รับคำชี้แนะสองสามคำจากผู้เฒ่าพิการผู้ใหญ่บ้านตะโกนปราณชีวิตเขาไม่ได้ใช้พันไว้รอบๆกระบี่มันต้องฝังอยู่ในกระบี่กระบี่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเจ้าปราณชีวิตก็เช่นกันลองอีกครั้ง ปราณชีวิตของฉินมู่ฝังเข้าไปในกระบี่และผสานเป็นหนึ่งเดียวกับมันทำให้เขารู้สึกทันทีว่าเหมือนกับมีแขนงอกเงยขึ้นมาอีกข้าง ด้วยการแทงครั้งนี้เขารู้สึกว่าพละกำลังของเขาเหมือนกับน้ำท่วมที่พอบเจอท่อระบายกว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพละกำลังของเขาสามารถเข้าไปรวบรวมไว้ในกระบี่ได้ในหมู่บ้านลมหวีดเสียงดังบาดาหูเมื่อกองไม้ที่คนแล่เนื้อชอบขึ้นไปตั้งตัวอยู่บนนั้นถูกผ่าออกเป็นสองเสียงฉินมู่มองตะลึงกระบี่เขายังไม่ได้สัมผัสกับกองไม้สวม มันคือลมกระบี่ที่ผ่ากองไม้นั้นเป็นสองแล่งปรมาจารย์เยาอุทานด้วยความทึ่งด้วยคำสองคำจากเท่าไร้แขนขาเขาก็สามารถขุดค้นศักยภาพของฉินมู่ขึ้นมาได้เท่าพิการผู้นี้นับว่า มีความสำเร็จสูงล้ำในด้านวิชากระบี่ก็ยังไม่พออยู่ดีผู้ใหญ่บ้านกล่าวต่อพละกำลังของเจ้าไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มพิกัดพลังกายของเจ้าอาจจะถูกก่อใช้บนกระบี่แต่ทารกวิญญาณของเจ้าล่ะไหนล่ะพลังทานวิญญาณให้ทารกวิญญาณถือกระบี่ด้วย แทงอีกทีฉินมู่รวบรวมสมาธิในสมบัติเทวะทานวิญญาณของเขาทานวิญญาณในนั้นเคลื่อนไหวตามท่วงท่าของเขาและแทงนิ้วไปข้างหน้ายังดีไม่พอไหนหลักเคล็ดลับหัวใจหนึ่งยาอมตะเคล็ดลับยาอมตะไม่เพียงแต่ให้เจ้าหลอมปรุงหัวใจยาอมตะแต่ต้องฝังหัวใจยาอมตะนั้นลงไปในกระบี่ ฝังลงไปในกระบี่เดี๋ยวนี้ ก็ยังไม่พอเอาใหม่ฝังหัวใจยาอมตะลงไปในกระบี่ของเจ้านั่นคือใจความสำคัญของเคล็ดลับหัวใจหนึ่งยาอมตะขาที่เหยียบพระสุธาคือรากเหง้าของพระกาลังใช้วิชาขาที่เท่าเป๋สอนเจ้าเพื่อหยิบยืมพระกาลังจากผืนแผ่นดินไหนละตาของงอเจ้าไหนเนสวรรค์ที่เท่าบอดสอนเจ้าให้กระบี่เจ้าอ่างออกเงิดวงตาด้วยสิหมัดที่เจ้าเรียนจากเท่ามาฝึกปรือกล้ามเนื้อให้เหมือนมังกรเจ้าก็ได้เห็นมังกรเลือดบริสุทธิ์มาแล้วนี่แล้วทำไมกระบี่เจ้าไม่มีความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของมังกรและพลังทำลายล้างของหมัดเท่ามาฉินมู่ฝึกการแทง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าขณะที่ผู้ใหญ่บ้านยกระดับมาตรฐานเขาสูงขึ้นสูงขึ้น ตอนแรกเขาก็แค่คาดหมายให้ฉินมู่ปรับเปลี่ยนพลังกายของตนต่อมาเขาก็ให้ฉินมู่ปรับเปลี่ยนพลังปราณชีวิตตามมาด้วยพลังของทานกวิญญาณและตามมาด้วยการเคี่ยวรวมวิชาหมัดของเท่าหมาวิชาขาของเท่าเป๋เข้าไปในวิชากระบี่เพิ่มความยากเย็นเข็นใจเข้าไปอีกในระยะเวลาสั้นๆเขาต้องแทงกระบี่มากมายจนนับไม่ถูกแต่ถึงยังไงผู้ใหญ่บ้านก็ไม่พอใจเสียทีและให้เขาฝึกต่อไปท่านยายซีเท่าเป๋และคนอื่นๆมองไปที่ฉินมู่ซึ่งกำลังฝึกกระบี่ด้วยสีหน้าอึ้งตะลึงลานทุกครั้งที่กระบี่แทงไปข้างหน้ามันจะมีเสียงหวีดหวือตามมาด้วยลมหมู่ณรุนแรงหอบหนึ่งที่พัดมาทั้งสองข้าง ทางกระบี่ทำเอาธงหน้าร้านนักปรุงปรุงยาช่างตีเหล็กและคนแล่เนื้อปลิวสะบัดจนแทบหลุดจากไม้แขวนทุกการแทงที่เขาแทงออกไปรอยกระบี่ก็ปรากฏบนพื้นเพิ่มอีกหนึ่งรอยนั่นคือผลลัพธ์อันเกิดจากละมกกระบี่ที่เฉียดผ่านพื้นท่านยายสีแทบไม่เชื่อสายตาและพึมพำในระยะเวลาแค่นี้ผู้ใหญ่บ้านสามารถฝึกมู่เอให้กลายเป็นยอดมือกระบี่ได้นี่มัน ผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้ากล่าวตอบไปข้าไม่ได้สอนเพลงกระบี่ให้เขาแม้แต่น้อยข้าเพียงแค่ช่วยเขาจัดระเบียบพละกำลังที่เขามีและปฏิปต่อทุกๆสิ่งที่พวกเจ้าถ่ายทอดให้เขาตอนนี้เขาเพียงแค่เรียนพื้นฐานของท่วงท่าการแทงและยังคงต้องฝึกอีกยาวหากว่าจะบรรลุความชำนาญในการแทงอย่างแท้จริงนอกจากนั้นยังมีการฟันการวาดการป้องกันการสะบัดการจิ้มการยับการขัดการยกและอื่นๆในท่วงท่าพื้นฐานของเพลงกระบี่ต่อเมื่อเขาบรรลุความชำนาญในกระบวนท่าพื้นฐานเหล่านี้เขาถึงจะนับได้ว่าก้าวเท้าเข้าสู่สามนักและมีคุณนสมบัติเพียงพอที่จะเรียนเพลงกระบี่เอาละทีนี้มู่เอ๋เจ้าลองแทงมีดเชือดหมูของเจ้าเมื่อเขากล่าวจบคำฉินมู่ก็โยนมีดเชือดหมูขึ้นไปบนอากาศแล้วคุมกระบี่ของตนให้บินไปแทงมันด้วยความไวปานสายฟ้าเครงกระบี่คมกล้าแทงเข้าใส่มีดเชือดหมูและทะลวงผ่านมีดนค่าอันหลอมตีขึ้นจากเหล็กผลึกเหมันนี้ มีดเชือดหมูร่วงลงสู่พื้นพร้อมกับกระบี่คมเล่มนั้นฉินมู่ตาค้างไปพักหนึ่งก่อนที่จะสาวเท้าไปข้างหน้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นใกล้ๆเขาไม่อยากจะเชื่อว่าเขาสามารถมีความรุดหน้าขนาดนี้ได้ในระยะเวลาอันสั้นการแทงท่วงท่าพื้นฐานของเพลงกระบี่สามารถมีพลังได้ถึงขนาดนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็สะดุ้งใจเขาเองก็ไม่ได้คาดหมายว่าฉินมู่จะบรรลุความชำนาญขั้นต้นในการแทงได้รวดเร็วปานนี้มู่เอ๋อเจ้าไปเจอกับหัวหน้าธงกระบี่ได้แล้วล่ะช้าก่อนปรมาจารย์ซึ่งนั่งอยู่เบื้องหน้ารีบตวัดมือท่อนไม้ก็พลันลอยออกมาจากป่า เขาชี้นิ้วใส่ท่อนไม้ที่ลอยกลางอากาศและสลักเสลาท่อนไม้นั้นจนเป็นกระบี่ไม้ที่ยาวประมาณวาครึ่งแล้วส่งให้แก่ฉินมู่ใช้กระบี่ไม้นี้สู้กับเขาอย่าใช้กระบี่จริงฉินมู่รับกระบี่ไม้มาแล้วหันไปมองท่านยายซีอย่างงงๆท่านยายซีอธิบายหัวหน้าธงกระบี่ได้ผนึกสมบัติเทวะอื่นๆของตนไว้ทั้งหมดเหลือแต่สมบัติเทวะทานวิญญาณหากเจ้าใช้กระบี่จริงสู้กับเขาเจ้าจะแทงเขาตายเอาได้ตอนนี้ไปได้หละฉินมู่คิดอยู่นิดหนึ่งแล้วจึงวางถุงกระบี่และกระบี่ผู้พิทักษ์เยาของเขาไว้ที่ประตูหมู่บ้านด้วยกระบี่ไม้ที่สะพายไว้ค่างอหลังเขาเดินกลับไปยังบ้านไม้หลังเดิมที่หมู่บ้านข้างๆเพื่อพบกับหัวหน้าธงกระบี่ หัวหน้าธงกระบี่ยังคงนั่งอยู่ที่มาเตี้ยและมือของเขาก็ยังวางอยู่บนกล่องกระบี่ด้วยสายตาทะลุทะลวงเขากล่าวถามเจ้าไปเรียนเพลงกระบี่จากมือกระบี่อันดับหนึ่งในโลกล่ามาแล้วหรือลองใช้กระบวนท่าที่เจ้าเรียนโจมตีข้าซิข้าอยากรู้ว่าใครมันโอหังอวดดีขนาดที่กล่าวอ้างว่าตนเองคืออันดับหนึ่งฉินมู่สั่นศีรษะข้าไม่ได้เรียนเพลงกระบี่ใดๆผู้ใหญ่บ้านสอนข้าแค่ท่วงท่าพื้นฐานเดียวหัวหน้าธงกระบี่ขมวดคิ้วแล้วกล่าวอย่างเย็นชาข้าจะให้เวลาเจ้าอีกกลับไปเรียนอีกครั้งกลับมาสู้กับข้าก็ต่อเมื่อเจ้าเรียน เพลงกระบี่สักกระบวนท่าแล้วฉินมู่กล่าวอย่างขัดเขินปรมาจารย์ลัดมารของเจ้าบอกให้ข้ามาสู้กับเจ้าด้วยกระบี่ไม้แทนที่จะใช้กระบี่จริงเผื่ออวาการแทงกระบี่ของข้าจะทำให้บาดเจ็บล้มตายเหลวไหล อากาศรอบร่างของหัวหน้าธงกระบี่ระเบิดปะทุรอบข้างกายเขาเต็มไปด้วยบรรยากาศอันแหลมคมมีเสียงเสียดสีของโลหะดังผสมผสานกับเสียงกระบี่จำนวนนับไม่ถ้วนกระทบกันไปมากลิ่นคาวของโลหะและเลือดปนเปกันในนั้นใครจะรู้ได้ว่ามีกี่ชีวิตที่ตกตายภายใต้น้ำมือเขาจึงสามารถมีบรรยากาศฆ่าฟันที่รุนแรงขนาดนี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โน อี แอล เค ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม สแลช กล่องกระบี่ของเขาปลดล็อกและเปิดออกโดยอัตโนมัติปลดปล่อยกระบี่บินทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ข้างในกระบี่เขานั้นส่งเสียงหึ่งหึ่งเต็มไปหมดเมื่อมันโลดแล่นออกมาด้วยความร่าเริงยินดีเขาและกระบี่มีจิตใจอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวเมื่อเขาสุขใจกระบี่ก็เริงร่าเมื่อเขาโกรธเกรี้ยวกระบี่ก็โกรธะกริ้วเมื่อเขาต้องการเหินเหาะกระบี่ก็พาร่างเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าและเมื่อเขามีจิตคิดสังหาระกระบี่เขาก็จะทะยานออกไปฆ่าฟันเขาคือหัวหน้าธงกระบี่คนคลั่งกระบี่บัดนี้เขามีจิตคิดสังหารกระบี่ในกล่องจึงพวยพุ่งพุ่งออกมาและทำให้ห้องนะ นอเต็มไปด้วยแสงกระบี่ภายในเสี้ยววินาทีโดยไม่ต้องคิดฉินมู่ใช้ปราณคุมกระบี่บินของเขาและแทงไปเบื้องหน้าด้วยเคล็ดลับกุมกระบี่แสงกระบี่ที่ออกมาจากกล่องกระบี่พลันพวยพุ่งพุ่งไปเบื้องหน้าและด้วยยอเสียงเคร้งเบาๆแสงกระบี่เหล่านั้นก็แตกทำลายเป็นจุนตูม หัวหน้าธงกระบี่กระเด็นทะลุฝาผนังเบื้องหลังเขาในพริบตาลอยลิ้วไปพังปัทเรือนไม้อีกหลังฝั่งตรงข้ามบันนอกเขาปักไว้ด้วยกระบี่ไม้ฉินมู่กระโดดโหยงด้วยความตกใจเขารีบดึงกระบี่กลับและถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อพบว่าที่ปลายกระบี่มีเพียงเลือดไม่กี่หยดเท่านั้น หนมันมิได้แทงทะลุร่างของหัวหน้าธงกระบี่ ที่เรือนไม้ฝั่งตรงข้ามร่างของหัวหน้าโถงกระบี่ถลายลงจากผนังที่เขาลอยไปปะทะเขาร่วงลงมาจากบนณนอเร็วขึ้นขึ้นจนกระทั่งงอกระแทกก้นเจ้ากับพื้นสายตาเขาแข็งทื่อดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้สติความคิดเจ้าเป็นอะไรไหมฉินมู่โบกมือไปมาตรงหน้าเขาหัวหน้าโถงกระบี่ส่ายศีรษะทั้งที่ยังไม่ฟื้นจากภวังค์ร่างกายเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายแต่ที่ถูกบดขยี้จนแหลกละเอียดคือจิตฮึกเหิมของเขา
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ